มาอัดแล้ว กระโดด กระโดด ไป ไป
ฉันจะต้องเปลี่ยนสีเห็ดตลอดเวลาละ เสียงเพลงก็เริ่มน่ากลัวแล้วเนาะ
แยกลายเธอแยกทางการเธอไปทางนู้น ทางนู้น แล้วก็หมุนหมุนหมุน แล้วก็กลับมาหาใหม่ ก็หมุนหมุนหมุน แล้วก็หมุนหมุน
ฉันขำน้ำลายเต็มหน้าจอแล้วนะเธอ
แล้วก็หมุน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  หมุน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  หมุนหมุนโอ้คลิปนี้ ยาว1 นาที
เธออยู่นิ่งๆ ฉันก็จะหมุนรอบตัวเธอ แล้วก็พร้อมจะเปลี่ยนสีเห็ด
แล้วก็ฉันก็กระโดดอยู่
อยู่เสร็จแล้วก็เดินขบวนพาเหรดต่อ ฉันก็เริ่มอีก
ไป
แต่ฉันจะต้องเดินข้างๆทานตะวัน อ๋ออืมอืมอืม อัญเชิญหมูเด้งเข้ามาในร่าง
นี่คือบูชาการทางวิทยาศาสตร์
แล้วเธอก็กลายเป็นบ้านะ แล้วฉันก็กลายเป็นบ้า แล้วก็ถือเห็ด
เพิ่มมา
แล้วก็ก้มกราบแล้วเธอก็มาตรงฉัน แล้วเธอก็เอาทานตะวันวนรอบฉัน แล้วฉันก็จะ reset แล้วได้อะไรวะ
ให้ฉันไม่ได้นะ เธอ reset ได้เหรอ
เออ
คลิปนี้ยาว2 นาที
หมูเด้ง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 อีเกเฟอีเกเฟอีเกค่ะ
คุณพี่หาเรื่องเหรอ เฮ้ยเธอมันมีคนประกาศว่าใครมี candy
ใครมีใคร จริงไหม ลมพัด
แล้วทันตะวันเอายังไงอ่ะ
ของอีเบคอนใช่ไหม
เราเอามาแล้วอ่ะ
ฮะ
ทันตะวันทำไงดีเราเอามาแล้วอ่ะ
เอาอะไรอ่ะ
เนี่ยทันตะวันเนี่ย ขายเหรอ
เออขายเลย จะได้มี อีพีเยอะๆ
จบ